ครับอันนี้จะเป็นวงจร Voltage Divider bias นะครับ ภายในวงจรจะประกอบไปด้วยตัวเก็บประจุ 3 ตัว ตัวต้านทาน 4 ตัว และทรานซิสเตอร์ 1 ตัว ซึ่งตัวต้านทาน R1 และ R2 จะทำการ Voltage Divider กันนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการจ่ายไฟตรงให้กับวงจร C1 C2 และ C3 นั้น จะถูกลัดวงจร ที่ขา emitter ทำให้กระแสที่ขา emitter นั้นจะไม่ไหลผ่านตัวต้านทาน RE ทำให้กระแสจะไหลไปที่ตัวเก็บประจุ C3 แทน เนื่องจาก เมื่อเราจ่ายไฟตรงให้กับวงจร C1 C2 C3 นั้น จะ short circuit ต่อไปจะเป็นการดีไซน์วงจรครับ การดีไซน์ก็คือเงื่อนไขก็คือ VCC นะครับจะมีค่าเป็น 10 เท่าของ VE และเบต้าคูณกับ RE นั้นจะมีค่ามากกว่าหรือมีค่าเท่ากับ 10 เท่าของ R2 และทรานซิสเตอร์ที่ใช้นะครับจะเป็น 2N2219A ซึ่งใน Datasheet นั้นจะมีค่า RC เท่ากับ 10 มิลลิแอมป์ VCE เท่ากับ 10 โวลต์ และค่าเบต้าเท่ากับ 100 นะครับ ซึ่งอันดับแรกคือเราจะทำการหาค่า RE คือแล้วก็ RC R1 แล้วก็ R2 นะครับ จากสูตรครับ V จากเงื่อนไขก็คือ VCC นั้นจะมีค่าเป็น 10 เท่าของ VE เรากำหนดให้ VCC นั้นเท่ากับ 10 20 โวลต์นะครับทำให้ VE นั้นมีค่าเท่ากับ 2 โวลต์ดังนั้นจากสูตร RE เท่ากับ VE หารด้วย IE หรือมีค่าประมาณ VE หารด้วย IC ครับ ก็คือจะมีค่า RE จะมีค่าเท่ากับ 200 โอห์ม แล้วก็จากสูตร VB เท่ากับ VBE บวก VE นะครับทำให้ค่า VB นั้นจะมีค่าเท่ากับ 2.7 โวลต์ และก็จากเงื่อนไขเบต้าคูณกับ RE มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 เท่าของ R2 ซึ่งเราจะกำหนดให้ R2 เท่ากับ 2K โอห์มนะครับทำให้เงื่อนไขทำให้เป็นไปตามเงื่อนไขก็คือว่า เมื่อเบต้าคูณกับ RE นั้นจะมีค่าเท่ากับ 10 เท่าของ R2 นะครับ จากสูตร VB เท่ากับ R2 คูณ VCC หารด้วย R1 บวก R2 นะครับ ซึ่งสูตรนี้เราจะทำให้เราได้ค่า R1 มา ซึ่งค่า R1 ที่คำนวณมาได้คือ 12.81 K โอห์ม แต่เราเลือกใช้ที่ 13 K โอห์มนะครับ เนื่องจากจะไม่ต้องใช้ R ปรับค่า และตัวสุดท้ายคือ RC ซึ่ง RC นั้นจะมีค่าเท่ากับ VCC ลบ VC หารด้วย IC แต่เนื่องจาก VCC นั้นจะมีค่าเท่ากับ VCE บวกกับ VE ทำให้เราได้ค่า RC มาเท่ากับ 0.8 K โอห์มหรือประมาณ 1 K โอห์มครับ จากค่าที่เราต้านทานหามาได้นะครับ เราจะได้ค่าของต้านทานภายในวงจรประมาณนี้ครับ ซึ่ง R1 จะมีค่าเท่ากับ 13 K โอห์ม R2 นั้นจะมีค่าเท่ากับ 2 K โอห์ม RC มีค่าเท่ากับ 1 K โอห์มและ RE มีค่าเท่ากับ 200 โอห์มครับ ซึ่งตัวเก็บประจุ C1 และ C2 นั้นเราจะใช้ 2,200 ไมโครฟารัดนะครับ และ C3 นั้นจะใช้ที่ 1 ไมโครฟารัด ซึ่งเราจะจ่ายแรงดันไฟตรงที่ 20 โวลต์ และจ่ายไฟสลับที่ด้าน Input Peak to Peak 1 โวลต์ครับ อันนี้เราจะมาดูวงจรจริงต่อจริง อันนี้กราฟ อันนี้คือผลตอบสนองของวงจรครับ เส้นสีเหลืองนะครับจะเป็น Input ส่วนเส้นสีฟ้าจะเป็น Output นะครับ ซึ่ง Input เราจ่าย 1 โวลต์ peak to peak นะครับ ซึ่ง Output จะออกมาประมาณ 5 โวลต์ peak to peak ครับ ก็คือส่วนแรงดันนะครับจะต่างเฟสกัน 180 องศาครับ ซึ่งจากกราฟนะครับคือจะขยายแรงดันทั้ง 5 เท่านะครับ